สวัสดีค่ะ เราสั่งของจาก Taobao นะคะ แล้วก็เป็นตัวของไมไมโครโฟนมินินะคะ จาก Taobao ซึ่งเราไปหยิบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปภาพไปเลย แล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับเอ่อไมโครโฟนตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งเราสั่งมาจาก Taobao นะ อันนี้เป็นยี่ห้อชื่อว่าอู่หลานจื้ออู่หลานจื้อนะคะ เป็นยี่ห้อของจีน ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะดีหรือว่าไม่ดียังไง แต่ว่า เดี๋ยวเราก็จะมาแกะให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ยี่ห้ออูหลานจื้อเป็น Chinese brand นะครับผม เป็น Chinese brand นะครับผม คือคือเมย์อะเรียกว่าอะไรเมย์อะคิดคิดอยู่นานมากว่าจะซื้อเป็นไมค์หรือว่าจะซื้อเป็นกล้องกล้องเล็กเขาเรียกว่าคล้ายๆ GoPro ดี แต่ว่ากล้อง GoPro แบบไปฟังรีวิวมาแล้วมันก็ คือยี่ห้อดีมันก็แพงไปเลยอะอย่างเช่น คือเมย์อยากได้ ดี เจ ไอ มากๆ คือถ้าจะซื้อ ดี เจ ไอ อะก็คือจ่าย จ่ายค่าหอได้ประมาณปีหนึ่งอะ <laughs> ดี เจ ไอ ตัวหนึ่งอะ เราก็เลยแบบ นั่นแหละ เราก็เลยแบบ เราก็เลยไม่กล้าซื้อ แต่ว่าเราอยากได้ คือตอนนี้เมย์แบบ เรียกว่าอะไร คลิปวิดีโอที่ถ่ายที่ก็เกิดว่าเป็นนอกสถานที่ก็คือจะใช้กล้องของต้าเกอถ่ายหมดเลยนะคะ เพราะว่ากล้องมือถือเมย์มันแบบมันกระตุกอะเวลาถ่ายไปแล้วแบบภาพมันจะกระตุกกระตุก มันก็เลยถ่ายไม่ได้ คืออันนี้เมย์ใช้มือถือถ่ายอยู่ใช่ไหม แต่ว่ามันต้องเป็นแบบตั้งกล้องตั้งกล้องเฉยๆอย่างเงี้ยเลย มันถึงจะได้ อืมนั่นแหละ เค เค let's see หน้าแบบโอ้โห นี่คือสิวนะคะ เพราะว่า <laughs> เมื่อคืนเมย์ <laughs> เมื่อคืนเมย์เห็นแล้วทนไม่ได้เมย์ก็เลยบีบ แล้วมันก็เลยแดง แล้ววันนี้เราก็ถ่ายเพื่อ คือค่ะมีคู่มือ ก็เป็นตัวใหม่ อันนี้เป็นตัวใหม่เหรออันนี้ดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เป็นพลาสติกแบบพลาสติกแบบกองแกงนิดนึง โอ้โห มันแบบมันกองแกงมากเลยอะหนึ่งร้อยสิบเก้าหยวน คุณภาพตามราคานะคะ ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเออแต่ไม่อยากซื้อ ดี เจ ไอ โอ้เราแค่บอกเฉยๆว่าเออเราซื้อของจาก Taobao มาเป็นยังไง ก็ ก็คือเราก็จะไปรับที่ Cainiao แล้วก็นั่นแหละค่ะ ของถ้าเกิดว่าเป็นของแพงหน่อยส่วนใหญ่เขาจะเขาจะแบบหลักหลักร้อยขึ้นไปอ่ะเขาจะแบบส่งชื่อว่าเนี่ย S F S R อันเนี้ย S something express นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของแพงหน่อยเขาจะส่งเขาจะส่งผ่านอันนี้ถ้า แล้วก็ อืมเรามันก็จะมาเร็วมากแล้วเราเขาก็จะมีเวลาให้เรารับด้วย ส่งมาวันหนึงต้องไปรับวันนั้นเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าของปกติอย่างเช่น อย่างเช่นแบบเราสั่ง Post it มาจากออนไลน์อย่างเงี้ย ก็เขาก็จะส่งมาที่ Cainiao ธรรมดาแล้วเราก็ต้องไปรับเองแล้วมันก็อาจจะแบบอยู่ที่อยู่ที่ชั้นใน Cainiao ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขามีสกรีนตัวกล่องด้วยเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นของแท้ ของแท้อยู่แล้วแหละ คือของของมันไม่ค่อยปลอมนะ แค่ของไม่ตรงปกมีบ้าง แต่เราก็ต้องดูร้านดีๆว่าแบบร้านมันติดร้านแบบกี่ดาว แล้วก็ไม่ไม่ค่อยอ่านรีวิวเท่าไหร่มีแค่ดูตัวเลขเฉยๆ <laughs> แบบรีวิวเป็นล้านคนอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบเออซื้อแล้วกี่คนอะไรเงี้ย อืม พลาสติกแบบพลาสติกแบบโง่มากเลยอะพลาสติกแบบพลาสติกพลาสติก ยู เอส บี type something นะคะเสี่ยวมี่ก็ใช้อย่างนี้เหมือนกัน มันจะเป็นหัวแบบ หัวกลมๆอ่ะ อืม เอาไว้ชาร์จ โอเค that's it นะคะ ซื้อของจาก Taobao ก็เดี๋ยวมาดูว่าคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ เสียงเมย์จะดีขึ้นไหม ถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นก็นั่นแหละค่ะ คุณภาพก็ไม่ดีขึ้นเลย <laughs> เออแล้วก็มีอะไรอีกอะโอเค that's it for today. Thank you.